มาพูดคุยกันอยู่3เรื่องนะครับ เรื่องแรกว่าด้วยสถานภาพของรัฐประศาสนศาสตร์นะครับเรื่องที่2นะครับก็ ว่าด้วยลักษณะเด่นลักษณะด้อยนะครับเรื่องที่3เราก็จะมาพูดคุยกัน ว่าด้วย paradigm นะครับนะ สถานภาพนะครับของรัฐประศาสนศาสตร์นะครับก็จะแยกออกมาเป็น3กลุ่มนะครับ กลุ่มแรก เขามองว่า มีลักษณะเป็นศาสตร์นะครับเป็นศาสตร์ก็คือมันมีแนวความคิดมันมีทฤษฎีที่สามารถที่จะ ทดสอบพิสูจน์ได้นะครับนะ ส่วนกลุ่มที่2นะเขาบอกว่ามีลักษณะเป็นศิลป์เป็นศิลป์ก็คือมันมีการนำเอาศาสตร์ ไปประยุกต์ใช้นะครับนะฉะนั้นเขาบอกว่ามันจึงเป็นสังคมศาสตร์ประยุกต์ไอ้สังคมศาสตร์ประยุกต์เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราค่อย ดูกันต่อไปนะครับนะคราวนี้นะครับกลุ่มที่3เขาบอกว่า มีลักษณะเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์นะครับมีองค์ความรู้มีทฤษฎีที่เด่นชัดคือ เขาบอกว่าต้องอาศัยศิลปะของ นักบริหารนะครับนำเอาไปประยุกต์ใช้นะครับนะ เห็นไหมครับสถานภาพของรัฐก็จะมีทั้งเป็นศาสตร์ มีทั้งเป็นศิลป์แล้วก็มีทั้งเป็นศาสตร์แล้วก็ เป็นศิลป์นะครับนะคราวนี้ มาดูลักษณะเด่นนะครับนะลักษณะเด่นนะครับ เขาบอกว่า มันมีการเป็นสังคมศาสตร์ประยุกต์นะครับไอ้สังคมศาสตร์ประยุกต์นี่คือก็หมายถึงว่า คือมันเอาศาสตร์ต่างๆตัวนี้นะครับหลายๆศาสตร์เนี่ย มาประยุกต์ใช้นะครับ หลายๆศาสตร์หรือศาสตร์ต่างๆมาประยุกต์ใช้ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านพฤติกรรมศาสตร์ นะครับทางด้านอะไรมานุษยวิทยาทางด้านจิตวิทยาทางด้านวิทยาการจัดการใช่ไหมครับเศรษฐศาสตร์นิติศาสตร์รัฐศาสตร์ หรือศาสตร์อื่นๆนี่มาประยุกต์ใช้นะครับนี่คือลักษณะเด่นนะครับลักษณะเด่นประการที่2เขาบอกมันเป็นสหวิทยาการสหวิทยาคือมันมีความ หลากหลายนะครับนะมีความหลากหลายนะครับใน Public Ad ของเราเนี่ย นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเรียนโรงเรียนชายล้วนคุณก็เห็นแต่เพศชายใช่ไหมครับคุณเรียนอยู่โรงเรียนชายหญิงโรงเรียนหญิงคุณก็เห็นแต่นักเรียนหญิงเลยแต่เมื่อไหร่ที่คุณมาเรียนโรงเรียนชายหญิงคุณก็จะเห็นถึงความ หลากหลายใช่ไหมครับความหลากหลายนะครับนะคราวนี้ก็บอกว่า มีลักษณะของความเป็นวิชาชีพนะครับก็คือ เหมือนกับวิชาชีพแพทย์นั่นแหละแล้วก็เป็นหมอใช่ไหมก็ต้องรักษาคนไข้นะครับ เขาบอกว่าเพียงแต่มันเป็นวิชาชีพที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับเช่นเป็นต้นว่าแพทย์ใช่ไหมแพทย์ก็จะต้องมีกลุ่มวิชาชีพ มีพยาบาลก็จะมีกลุ่มสมาคมอะไร องค์กรวิชาชีพอะไรต่างๆนี่ควบคุมนะครับออกใบประกอบออกใบ วิชาชีพให้ใช่ไหมครับนะ แต่ของเรามันก็เป็นวิชาชีพที่เขาบอกว่ายังไม่สมบูรณ์ใช่ไหมครับนะนี่คือลักษณะเด่นนะครับนะเอาคราวนี้มาดูลักษณะด้อย นะครับลักษณะด้อยเขาบอกว่า มันขาดเอกลักษณ์นะครับ เขาบอกว่ามันมีหลากหลายมันมี เขาเรียกอะไรมันมีหลายศาสตร์เหลือเกินนะเข้ามามันจึงขาดเอกลักษณ์นะ มันมีความหลากหลายพอมันมีความหลากหลายมันก็คือเป็นไงครับมันขาดเอกลักษณ์ในตัวของตัวเองนะครับนะประเด็นที่สองเขาก็บอกว่ามันมี คุณลักษณะของความเป็นศาสตร์ที่ยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับหรือยังไม่สมบูรณ์นะครับนะ คือเขาบอกว่า มันจะไม่สมบูรณ์เหมือนกับการทำนายกฎเกณฑ์ของวิทยาศาสตร์ในวิทยาศาสตร์5ขั้นตอนตัวนี้นะครับ นะจากความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นตัวนี้คือมันไม่สามารถที่จะ ยืนยันทดสอบได้ทุกครั้งนะครับนะคือผลออกมาเนี่ยนะครับว่ามันจะ แม่นยำ ถูกต้องเหมือนกับ วิทยาศาสตร์ นะครับตรงนี้เขาบอกว่ามันจึงมีความเป็นศาสตร์ที่ ไม่ สมบูรณ์นะครับนะ พัฒนาองค์ความรู้ตัวนี้ค่อนข้างจะล่าช้านิดนึงนะครับเราจะเห็นว่าวันรัฐกิจเนี่ยนะครับก็คือ มันขาดแกนกลางในการที่จะศึกษานะครับคือมันมีองค์ความรู้ที่แบบกระจัดกระจายนะครับนะ มันมีองค์ความรู้ที่กระจัดกระจายนะครับก็จึงทำให้มันเขาบอกว่า พัฒนาองค์ความรู้ที่ค่อนข้างจะ ล่าช้านะครับก็มาสรุปสถานภาพนะครับอันนี้อาจารย์จะไปเร็วนิดนึงนะครับนะ เขาบอกว่า สถานภาพของ Public Act เขาบอกว่ามีลักษณะเป็นเอกลักษณ์ของตนเอง มีความเป็นสหวิทยาการนะครับเป็นสังคมศาสตร์ประยุกต์ รัฐเป็นวิชาชีพเห็นไหมครับเป็นวิชาชีพใช่ไหมครับนะเขาบอกว่า เราจะเห็นว่า สถานภาพมีของ รัฐประศาสตร์หรือ Public Act มีทั้งลักษณะเด่นลักษณะด้อยใช่ไหมมีทั้งความเป็นศาสตร์มีทั้งความเป็นศิลป์นะครับเราเขาจะเห็นว่า อะไรนะข้าราชการเนี่ยเขาบอกว่าเปรียบเสมือนปลาเงินปลาทองนะครับที่เวียนว่ายอยู่ในตู้กระจกเห็นไหมครับ คือสะท้อนให้เห็นว่า ข้าราชการเนี่ยต้องทำงานด้วยความอดทนอดกั้นใช่ไหมครับนะอดทนอดกั้นใช่ไหมครับเปรียบเสมือนกับ ปลาเงินปลาทองนะครับที่เวียนว่ายอยู่ใน ตู้กระจกใช่ไหมครับนะโอเคคราวนี้เรามาดูในส่วนของอันนี้จะอยู่ใน ถ้าเป็นในนักศึกษาในภาคปกตินะครับหรือ ที่เขาเรียกว่าอะไรเรียนเต็ม steam อันนี้เต็ม steam เนาะอันนี้ ก็จะอยู่ในบทที่2นะครับนะก็ว่าด้วยเรื่องของ paradigm นะครับ paradigm เอาเรามาดูคำว่า paradigm ในภาษาไทยนี่ก็แปลว่าอะไรแปลว่ากระบวนทัศน์นะครับนะ paradigm ในภาษาไทยก็แปลว่า กระบวนทัศน์นะครับนะ มาดูนะครับเขาบอกว่าการถ่ายทอดสิ่งต่างในอดีตเขาทำกันอย่างไรนะครับนะ เขาบอกว่าเขาทำอะไรที่สำเร็จก็จะนำออกมาเผยแพร่ใช่ไหมแต่การทำอะไรสำเร็จการเผยแพร่ในอดีตตรงนี้นะครับนะในอดีตนี้ก็จะเป็นการเป็นไงครับ เป็นการถ่ายทอด จากรุ่นสู่รุ่นนะครับการพูดต่อๆกันไปตรงนี้นะครับเช่นเป็นต้นว่า เราเข้าป่าไปเนี่ยเรากินผลไม้อันนี้กินผักอันนี้กินอะไรกินแล้วเป็นไงครับ น้ำลายฟูมปากโดยนะก็จะมา บอกต่อๆกันเนี่ยว่า เห็ดอันนี้ผลไม้อันนี้นะผักนี้อยากกินนะกินแล้วจะมีอาการเป็น แบบนี้ใช่ไหมครับนะ แน่นอนนะครับก็เมื่อเราได้รู้เห็นเขาก็จะ ไม่กินนะครับในขณะที่เดียวกันอีกส่วนหนึ่งก็บอกว่า ก็ลองดูไป ลองไปกินดูแต่เขากินในปริมาณเท่าไหร่ครับกินในปริมาณที่น้อยๆใช่ไหมครับในน้อยเราก็จะได้เกิดองค์ความรู้แล้วใช่ไหมครับว่าถ้ากิน ผัก อันนี้กินผลไม้อันนี้กินเห็ดอันนี้ กินเหมือนกับคนแรกที่มากินน้ำลายฟูมปากก็คือเป็นไงครับเขากินเยอะใช่ไหมแต่มากินกับคนที่สองที่เขาไปทดลองไปสูบจากคนแรกเป็นไงครับกินแค่นิดเดียวกินไม่เยอะ ก็อาจจะไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่เป็นอะไรมากนะหรืออาจจะกินได้ใช่ไหมครับนะเหมือนผักบางชนิดบางอย่างถ้ากินเยอะก็ อาการมันเกิดอาการอะไรล่ะคันคอนี่ใช่ไหมแต่ถ้ากินน้อยๆมันก็ไม่เป็นไรหรือผักบางอย่างตัวนี้ต้องล้างก่อนกินอย่างนี้เห็นไหมครับนะโอเคนะครับคราวนี้มาดูนะครับ ในส่วนของ Public Ad นะครับหรือรัฐประศาสนศาสตร์นะก็ได้มีนักวิชาการทางด้านการบริหารรัฐกิจนะครับนะ สาขานี้เริ่มต้นตั้งแต่นะครับคริสตศตวรรษที่ 1970 นะครับ 1970 นะครับก็ เริ่มจริงๆจังๆนะครับเริ่มจริงๆจังๆก็ใน 1974 นะครับ จากแนวคิดของโรเบิร์ต นะครับโกเลมบิสกี้นะครับนะ ที่เขาได้กล่าวเกี่ยวกับเรื่องของ paradigm นะครับนะซึ่งเป็น นักวิชาการทางด้าน รัฐประศาสนศาสตร์หรือการบริหาร รัฐกิจนะครับก็เริ่มตั้งแต่ 1970 นะครับนะก็ จริงๆจังๆก็มา 1974 นะครับนะ นี่คือเป็นเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มตื่นตัวนะครับก็เริ่มตื่นตัวในเรื่องของเกี่ยวกับ paradigm นะครับ เขาบอกว่า ตำราทางวิชาการอีกจำนวนไม่น้อยกล่าวถึงการสูญสิ้นไปของ paradigm เก่านะครับและเรียกร้องว่า จำเป็นจะต้องมี paradigm ใหม่มาแทนที่แน่เห็นไหมครับนะ paradigm เก่ามันก็จะต้องผ่านไปใช่ไหม paradigm ใหม่ก็จะต้องจำเป็นที่จะต้อง เข้ามาแทนที่นี่คือแนวความคิดของ โรเบิร์ตนะครับโกเลมบิลสกี้นะครับก็เริ่มต้นมาคริสตศตวรรษ 1970 จริงๆจังๆก็ 1974 นะครับนะคราวนี้มาดูในส่วนของความหมายของคำว่า paradigm นะครับ ต้องจำคนนี้ให้ดีนะครับนะ โทมัสคูนนะครับโทมัสคูนนะครับนะเขาเป็นปรมาจารย์เลยแหละนะครับปรมาจารย์เกี่ยวกับเรื่อง paradigm แล้วแหละนะครับนะเป็นผู้ที่กล่าวเกี่ยวกับเรื่อง paradigm เป็นผู้ที่ให้ความหมายของคำว่า paradigm ต่างๆตอนนี้นะครับเขาบอกว่า เป็นวิทยาการ ที่เป็นปกติ หมายถึงการวิจัยที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความสำเร็จในเชิง วิทยาศาสตร์นะครับนะ ในเชิงวิทยาศาสตร์ นะครับ เขาบอกว่าเป็นสิ่งใหม่ที่สามารถจูงใจนะครับที่สามารถจูงใจให้คนที่เกี่ยวข้องนี่หันเหจากสิ่งอื่นๆนะครับ นะ ที่มีลักษณะแข่งขันโดยหันเหมายอมรับร่วมกันว่าผลสำเร็จเชิงวิทยาศาสตร์นั้นจะเป็นพื้นฐานสำหรับการปฏิบัติ ให้ก้าวหน้าต่อไปในช่วงเห็นไหม ช่วงระยะเวลาหนึ่งมันเป็นแค่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะครับนะเขาบอกว่าโดยเปิดโอกาสให้คนรุ่น ใหม่ๆอย่างนี้นะครับนะ สามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆ ต่อไปนะครับนะ ถ้าเราเห็นคำว่า วิทยาศาสตร์นะครับก็แน่นอนนะครับก็หมายถึงว่าทดลองได้อะไรต่างๆตัวนี้นะครับให้เรานึกถึงเลยนะครับว่า วิทยาศาสตร์อะไรครับ5ขั้นตอนใช่ไหมประสาทสัมผัสทั้ง5อะไรต่างๆของเรานะครับนะ โอเคนะครับคราวนี้ เขาบอกว่า ผลสำเร็จเชิงวิทยาศาสตร์ต้องมีคุณสมบัติทั้ง2ประการเห็นไหมครับ ประการแรกก็คือ สิ่งใหม่ๆนะครับที่สามารถจูงใจ กลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องแนวให้หันเหมา จากกิจกรรมเชิงวิทยาศาสตร์อื่นๆมีลักษณะแข่งขันกันโดยหันเหมา ยอมรับร่วมกันเห็นไหมครับคือ ให้บุคคลนี่มายอมรับร่วมกันนะครับนะ ในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นนะครับแล้วก็เขาบอกว่าก็ต้องเปิดโอกาสนะให้คนรุ่นใหม่ๆได้แก้ไขปัญหาต่างๆ กันต่อไปตรงนี้นะครับคือมันเรียกว่าไม่ได้ปิดกั้นนะไม่ใช่ว่าค้นพบตรงนี้แล้วจะจบเลยไม่ใช่นะคือต้อง เปิดโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่ๆตรงนี้นะครับนะเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ๆนะครับเหมือนเรียกว่าอะไรจากรุ่น สู่รุ่นใช่ไหมครับนะ แน่นอนเขาบอกความสำเร็จ ตัวนี้ตั้งอยู่บนพื้นฐาน สองประการนะผลสำเร็จเชิงวิทยาศาสตร์ตรงนี้นะครับตั้งอยู่บนพื้นฐาน2ประการนะก็มีประการแรกนะครับก็มีประการ ที่2นะครับนะประการแรกแล้วก็ประการที่2นะครับประการแรกคือในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคือให้คน มายอมรับตรงนี้นะครับประการที่2คือเปิดโอกาสให้ รุ่นใหม่ๆที่เกี่ยวข้องเขาดู มาดูในส่วนของ มาร์ตินลันเดลนะครับนะเห็นไหมครับมาร์ตินลันเดลก็บอกว่า paradigm เนี่ยหมายถึงความสำเร็จทางวิทยาศาสตร์เห็นไหมมาร์ตินเขาก็บอกอีกแล้วว่าเป็นวิทยาศาสตร์อีกแล้วใช่ไหม วิทยาศาสตร์ก็คือ5ขั้นตอนใช่ไหมครับนะมันมีอะไรบ้างประสาทสัมผัสทั้ง5ของเราเลยก็ผ่านไปเนาะตรงนี้เราเรียนแต่มัธยมมาแล้วนะครับเขาบอกว่า ความสำเร็จทางซึ่งเป็นที่ยอมรับร่วม กันทั่วไปว่าเป็นสิ่งที่กำหนดตัวแบบ ปัญหาและแนวทางแก้ไขปัญหาต่างๆสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องในช่วงระยะเวลาหนึ่งเห็นไหมครับ มาร์ตินลันเดลก็บอกอีกแล้วว่ามันมีช่วงระยะเวลาหนึ่งอีกแล้วนะครับนะและยอมรับว่าพาราไดม์อันใดอันหนึ่งก่อให้ เกิดเห็นพ้องต้องกันสำหรับความเป็นวิชาร่วมกันของการศึกษาเห็นคว้านะครับเห็นว่ามันจะเป็นแค่ ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะครับนะแล้วก็ ความสำเร็จในทาง วิทยาศาสตร์นะครับนั่นคือแนวความคิดของ มาร์ตินลันเดลนะครับนอกนั้นก็จะมี ของใครอีก ลอเรนซ์ เมเยอร์ลอเรนซ์เมเยอร์ ก็บอกว่า กรอบเค้าโครงความคิดหรือตัวแบบความคิดที่ ถูกจัดขึ้นมาอย่างเป็นรูปแบบในช่วงเวลาต่างๆเห็นนะครับเพื่อใช้ในการกำหนด ชุด สำหรับการรวบรวมและการจัดระเบียบข้อมูลนะครับ เห็นไหมครับนี่คือลอเรนซ์แนวความคิดของลอเรนซ์ เมเยอร์นะครับนอกนั้นก็จะมีแนวความคิดของอะไรล่ะ โรเบิร์ตฮอลล์แล้วก็จอห์น ริชาร์ดสันนะครับจอห์นริชาร์ดสันนะครับเขาก็บอกว่า หมายถึงแบบแผนนะครับอันนี้แนวความคิดของโรเบิร์ต ฮอลล์แล้วก็ของจอห์น ริชาร์ดสันนะครับเขาบอกว่า แบบแผนหรือกรอบเค้าโครงซึ่ง กำหนดรูปและ แนวทางสำหรับขอบเขตการศึกษาค้นคว้าด้านวิทยาศาสตร์ เห็นไหมครับ ของโฮแล้วก็จอห์นริชาร์ดสันก็มีคำว่าวิทยาศาสตร์ขึ้นมาอีกแล้วนะครับนะ วิทยาศาสตร์ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ เขาก็เลยบอกว่า paradigm ประกอบด้วยองค์ประกอบต่างๆ ด้วยกันก็คือมี5ด้านใช่ไหมครับ5ประการนะครับ5ประการก็มีแนวความคิดทฤษฎีกฎของการแปลปัญหาอะไรต่างๆตรงนี้นะครับนะก่อนอื่นเรามาดูก่อนนะครับว่าทฤษฎี แล้วก็ ตัวแบบ กรอบแนวความคิดคือทฤษฎีนี่คือมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับแต่ในขณะที่ ตัวแบบหรือกรอบแนวคิดเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้เพราะว่าเป็นการยอมรับในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับนะ แนวความคิดเขาบอกว่าเปลี่ยนแปลงได้เพราะยอมรับในช่วงเวลาหนึ่ง เขาบอกว่าค้นพบบางอย่างแต่ยังไม่ถึงขั้นเป็นทฤษฎีแต่เกิดว่าเมื่อมันเป็นทฤษฎีแล้วนะครับมันก็ บอกว่ามันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ใช่ไหมครับนะอันนี้ เช่นมันมีนักวิชาการท่านหนึ่งใช่ไหมก็บอกว่า ทูแมนก็บอกว่าประเทศใดที่มีการปกครองแบบประชาธิปไตยประเทศนั้นประเทศที่เจริญแล้ว ประเทศใดที่มีการปกครองแบบประชาธิปไตยประเทศนั้นเป็นประเทศที่เจริญแล้ว ก็มันก็เป็นแค่กรอบแนวคิดแต่มันยังไม่ถึงขั้นที่จะเป็นทฤษฎี นะครับเขาบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ปกครองแบบประชาธิปไตยยังเป็นประเทศที่ ยังไงครับกำลังพัฒนาทำไมไม่เป็นประเทศที่เจริญแล้ว ใช่ไหมครับนะก็เป็นแค่กรอบแนว ความคิดนะครับนะหลายๆประเทศนี้ก็มีการปกครองแบบประชาธิปไตยนะแต่ก็ยังไม่เป็นประเทศที่ เจริญแล้วใช่ไหมครับก็ยังเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาอยู่นะครับนะ คราวนี้ก็สรุปความหมายของพาราไดม์นะครับ นะ คำว่าสรุปความหมายพาราไดม์วันนี้นะครับนะ มันก็เป็นการสรุปความหมายจากตำรา อันนี้อาจารย์จะใช้ ของมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะก็สรุปออกมาว่า คือกรอบ แนวความคิดพื้นฐานที่กำหนดว่าจะศึกษาอะไรและศึกษาอย่างไรนะครับนะจะศึกษาอะไรและจะศึกษาอย่างไร โดยได้รับการยอมรับจากชุมชนวิชาการที่เกี่ยวข้องในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับเพื่อใช้เป็นกรอบแนวความคิดพื้นฐานร่วมกันในการศึกษาเห็นไหมครับคือว่าเราจะศึกษาอะไรจะศึกษาอย่างไรนะครับก็ได้รับการยอมรับ ในแวดวงวิชาการนะครับในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะเพื่อที่จะว่าจะเป็น แนวความคิดพื้นฐานที่เราจะร่วมกันในการศึกษานี่คือความหมายของคำว่า พาราไดม์นะครับนะว่าเราจะศึกษาอะไรจะศึกษาอย่างไรนะครับ ต้องได้รับการยอมรับ โดยได้รับการยอมรับจากชุมชนวิชาการที่เกี่ยวข้องในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับเพื่อใช้เป็นกรอบแนวความคิด ในการศึกษานะครับนะ โอเคคราวนี้มาดู ก่อนที่เราจะเริ่มพาราไดม์ที่1นะครับ มันก็มีที่มาที่ไปนะครับว่า คือในศตวรรษที่18ตรงนี้นะครับสหรัฐอเมริกานี่เขาไม่ประสบผลความสำเร็จนะครับในการบริหารนะครับนะเขาก็มีปัญหา ต่างๆเยอะแยะมากมาย ไม่ต่างอะไรจากประเทศไทยในสมัยก่อนใช่ไหมครับนะเขาบอกว่า คือในสมัยก่อนของเขามีปัญหาในระบบอุปถัมภ์ใช่ไหมครับนะเขาบอกว่าคนเราพอเข้าไปแล้วนะครับเข้าไปแล้วก็มักจะแก้รัฐธรรมนูญนะครับรัฐธรรมนูญเนี่ยพอแก้บ่อยๆแบบมันก็ไม่ดีใช่ไหมครับนะวิลสันเขาก็บอกว่าเขาก็มีข้อสังเกตว่าการบริหารรัฐธรรมนูญเนี่ยยากยิ่งกว่า การบัญญัติรัฐธรรมนูญเห็นไหมครับ เขามีข้อสังเกตว่าการบริหารรัฐธรรมนูญยากยิ่งกว่าการบัญญัติรัฐธรรมนูญ ฟังดูๆแล้วก็ เหมือนประเทศไทยเรายังไงก็ไม่รู้ใช่ไหมนะครับใครเข้าไปเป็นไงครับก็จะมีแต่แก้แก้แก้ใช่ไหมนะครับนะ คือนักการเมืองเนี่ย เขาบอกว่าเข้าไปแล้วไม่ทำตามที่บอกนะครับนักการเมืองเข้าไปแล้วก็เป็นไงครับเข้าไปแล้วก็ออกไปนะครับพอเข้ามาก็เอาพรรคพวกของตัวเองเข้ามาพอออกไปก็ เอา พรรคพวกของตนเองออกไปด้วยนะครับ ฉะนั้นนะครับนะ ก็คือ จะทำยังไงถึงจะให้ ข้าราชการตัวนี้ประจำเนี่ย ทำงานอยู่ได้นะครับ คือไม่ต้องออกไปตามนักการเมืองตัวนี้คือนักการเมืองคือเขาเรียกว่าสมัยก่อนใช่ไหมครับคือ เล่นพรรคเล่นพวกเห็นไหมครับ สมัยก่อนนักการเมืองนี่คือนะครับเล่นพรรค เล่นพวกใช่ไหมครับและประกอบกับในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาไม่มีระบบ สมบูรณาญาสิทธิราชย์คือเขาไม่มีพระมหากษัตริย์เหมือนประเทศไทยเราประเทศไทยเราก็มีตั้งแต่ สมัยแรกๆเลยใช่ไหมครับ สมัยพ่อขุนรามคำแหงสมัยพ่อขุนศรีอินทราทิพย์ก็มาเรื่อยๆเรื่อยใช่ไหม พระเจ้าตากอะไรต่างๆก็ รัชกาลที่1ที่2ที่3ที่4ที่5จนถึงปัจจุบันเนี่ยคือเขาไม่มีเหมือนเรานะครับฉะนั้นเราจะบอกว่าจะให้เราเป็นเหมือนเขาได้ไหมมันไม่ได้นะครับนะที่มาที่ไปของ สหรัฐอเมริกามันก็อีกแบบหนึ่งที่มาที่ไปของประเทศไทยเราเนี่ย ฉะนั้นจึงเกิดบทความหนึ่งขึ้นของวูดโรบินสัน บทความนั้นเรื่อง The Study of Administration นะครับ คือมันเป็นการแยกกิจกรรมการบริหารกับการเมืองออกจากกันโดยสิ้นเชิงนะครับโดยกิจกรรมแรกคือกิจกรรมทางด้านการเมือง politics กิจกรรมที่2คือกิจกรรมการบริหาร นะครับ administration นะครับคือการเมือง แยกออกจากการบริหารนะครับนะฉะนั้นจากบทความตรงนี้นะครับบทความ The Study of Administration นะครับของ Woodrow Wilson นะครับ เผยแพร่ออกไปนะครับนะก็จึงเกิด paradigm ขึ้นเป็น paradigm ที่1นะครับ paradigm ที่1นะครับ โดยแยกการบริหารกับการเมืองออกจากกันนะครับ คราวนี้ ถามว่าจะมีแต่ผลงานของวูดโรว์วิลสันเลย คนเดียวได้หรือไม่ นะอันนี้มันก็จะไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับมันก็จะต้องมี นักวิชาการท่านอื่นๆเขาเรียกว่าเป็นผลงานที่สนับสนุนอันนี้อาจารย์จะยกมาแค่บางผลงานเท่านั้นนะครับนะ ยกมาแค่บางผลงานผลงานชิ้นแรกก็คือของแฟรงค์เจกุดนา แฟรงค์เจกุดนาก็คือในผลงานชื่อ Politics and Administration นะครับ ผลงานอีกท่านที่2ก็คือในส่วนของ Leonard D. White นะครับ Introduction to the Study of Public Act นะครับเห็นไหม ก็จะต้องมีผลงานที่สนับสนุนนะครับนะเอาคราวนี้มาดูในส่วนของ ผลงานของ แฟรงค์เจกุนนาว แฟรงค์เจกุนนาวนะครับ แฟรงค์เจกุนนาวก็บอกว่า politics นะการเมืองคือการกำหนดนโยบายกำหนดเจตนารมณ์ของรัฐใช่ไหมครับ ก็แน่นอนนะครับการเมืองคุณก็ทำหน้าที่ของคุณไปนะครับ politics นะครับกิจกรรมทางการเมืองคุณกำหนดนโยบายคุณกำหนดไปคุณเจตนารมณ์ของรัฐคุณจะให้ประเทศคุณเป็นยังไงคุณก็กำหนดไปในส่วนของ administration ก็คือการนำ นโยบายต่างๆไปปฏิบัติก็แน่นอนเมื่อนักการเมืองอะไรต่างๆแล้วกำหนดนโยบายกำหนดเจตนารมณ์ของรัฐออกมาแล้วก็แน่นอน นะครับ ข้าราชการ ต่างๆตัวนี้ก็ต้องนำนโยบาย ต่างๆนี่ไป ปฏิบัตินะครับ นะครับก็ต้องนำนโยบายต่างๆตัวนี้ไป ปฏิบัตินะครับนะโอเคคราวนี้มาดูในส่วนของ แนวความคิดของลีโอนาร์ด ดีไวท์นะครับ ลีโอนาร์ด ดีไวท์นี่ครับ ก็ได้เขียนผลงาน Introduction to the Study of Public Ad นะครับ ซึ่งผลงานของลีโอนาร์ด ดีไวท์ตัวนี้นะครับก็เป็นตำราเรียน textbook เล่มแรกนะครับของวิชาการบริหารรัฐกิจนะครับเขาบอกว่าการเมืองนี่ไม่ควรจะเข้ามาแทรกแซงของการบริหารก็แน่นอนนะครับว่า การเมืองคุณก็ทำหน้าที่ของคุณไปนะครับ คุณมีหน้าที่อะไรการเมืองคุณก็ทำไปคุณอย่าเข้ามายุ่งคุณอย่าเข้ามา แทรกแซงในส่วนของการบริหารคือในส่วนของเจ้าหน้าที่ของรัฐในส่วนของข้าราชการอะไรต่างให้เขาทำงานของเขาไปนะครับนะ นะครับเขาก็บอกว่าการบริหารนำตัวเองไปสู่การศึกษาแบบ วิทยาศาสตร์ก็แน่นอนนะครับแล้วการทำงานต่างๆเราจะเห็นว่า Public Ad เนี่ยมันมีการทำงานที่เขาเรียกว่าอะไรนะค่อนข้างจะ สลับซับซ้อนใช่ไหมคุณจะเห็นว่าข้าราชการของเราตรงนี้นะครับ อะไรก็ช่างที่มันลับลับมากๆตรงนี้นะครับนะ คนภายนอกยากนะครับที่จะรู้ว่าข้าราชการเหล่านี้เขาทำอะไร ใช่ไหมครับก็บอกว่ายิ่งลับมากๆเขายิ่งรู้เกี่ยวกับในเขาเรียกว่าเป็นเกราะป้องกัน ย้ำนะครับอะไรที่มันเป็นลับมากๆเนี่ยเห็นราชการคุณเห็นเอกสารมันมีแต่ลับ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 ตัวนี้คนภายนอกเลยไม่รู้เลยไม่รู้ว่าข้าราชการเหล่านั้นหรือพนักงานของรัฐหรืออะไรเกี่ยวกับในระบบการเขาทำอะไรจะอะไรก็ลับลับลับนะครับคือมันลับไปจนรู้เฉพาะพวกเขาก็มองอีกแง่หนึ่งมันก็จะเป็นเกราะ ป้องกันนะครับนะเขาบอกว่าวิชาการบริหารกิจสามารถจะก้าวไปสู่ความเป็นวิทยาศาสตร์นะครับ ความเป็นวิทยาศาสตร์มีอะไรบ้าง5ขั้นตอนไปนะปลอดจากค่านิยมนะครับถูกต้องชอบธรรมตนเองและหน้าที่การบริหารคือประหยัดประสิทธิภาพอะไรต่างๆก็ ว่าไปนะครับนะคือ เขาบอกว่าอะไรนะ แบ่งแยกค่านิยมและความจริงออกจากกันนะครับนะค่านิยมแล้วก็ความจริงออกจากกันนะครับคือค่านิยมเป็นไงล่ะ การแทรกแซงหรืออะไรต่างๆเล่นพรรคเล่นพวกใช่ไหมค่านิยมนั้นก็เอาออกไปใช่ไหมลูกท่านหลานเธออะไรต่างๆเหล่านั้นก็เอาออกไปใช่ไหมผู้มีพระคุณอะไรต่างๆก็ออกไปนะครับ นะในแง่ของความจริงความจริงก็ อาจจะเกี่ยวกับประสิทธิภาพประสิทธิผลนะอะไรอย่างประหยัดหรืออื่นๆใดก็ว่ากันไปนะก็มีเยอะนะครับนะในแง่ความจริงก็คือหมายถึงว่า ความจริงของระบบราชการเขาทำงานอะไรอยู่ตรงนั้นนะครับนะ ความเป็นวิทยาศาสตร์ ก็แน่นอนนะครับ ว่าวิทยาศาสตร์5ขั้นตอนนี้มันคืออะไรบ้างนะครับ การกำหนดนโยบายสาธารณะได้ปัญหาเป็นเรื่องของรัฐศาสตร์นะครับการกำหนดนโยบายสาธารณะ และปัญหาต่างๆเป็นเรื่องของ รัฐศาสตร์นะครับ เราเห็นว่านี่คือพาราไดม์ที่1นะครับพาราไดม์ที่1ใจความสำคัญก็คือ แยกการเมืองกับการบริหารออกจากการเมืองก็ทำหน้าที่ทางด้านการเมืองไปอย่ามาก้าวก่ายทางด้านการบริหารนะ ทางด้านการบริหารก็ทำงานเกี่ยวกับการบริหารออกไปนะครับ อย่ามายุ่งกันอย่ามาก้าวก่ายกันคือตัดออกจากกันอย่าง เด็ดขาดนะครับเขาบอกว่า เมื่อแยกออกจากกันแล้วไม่มีหลักการนะครับเมื่อแยกออกจากกันแล้วไม่มีหลักจึงเกิดพาราไดม์ที่2ขึ้น นะครับพาราไดม์ที่2คืออะไรก็เดี๋ยวเจอกันใน part หน้านะครับก็วันนี้อาจารย์ภูมิก็ ขอสวัสดี นะครับ เจอกัน part หน้า